9. คิหิสูตร ว่าด้วยคฤหัสถ์ ครั้งนั้น อนาถบิณฑิกะคหบดีมีอุบาสกประมาณ500คนแวดล้อม เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคได้รับสั่งเรียกท่านพระสารีบุตรมาตรัสว่า สารีบุตร เธอทั้งหลายพึงรู้จักคฤหัสถ์คนหนึ่ง ผู้นุ่งห่มผ้าขาว มีการงานสำรวมดีในสิกขาบท5ประการ และเป็นผู้ได้ธรรมเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน อันมีในจิตยิ่ง4ประการตามความปรารถนา ได้โดยไม่ยาก ได้โดยไม่ลำบาก และคฤหัสถ์นั้นเมื่อหวังอยู่ก็พึงพยากรณ์ตนด้วยตนเองได้ว่า เราเป็นผู้มีนรกสิ้นแล้ว มีกำเนิดสัตว์เดรัจฉานสิ้นแล้ว มีเปตวิสัยสิ้นแล้ว มีอบายสิ้นแล้ว มีทุคติสิ้นแล้ว มีวินิบาตสิ้นแล้ว เป็นโสดาบันไม่มีทางตกต่ำ มีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้า คฤหัสถ์เป็นผู้มีการงานสำรวมดีในสิกขาบท5ประการอะไรบ้าง คือ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ 1. เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ 2. เป็นผู้เว้นขาดจากการลักทรัพย์ 3. เป็นผู้เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม 4. เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดเท็จ 5. เป็นผู้เว้นขาดจากการเสพของมึนเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นเหตุแห่งความประมาท คฤหัสถ์เป็นผู้มีการงานสำรวมดีในสิกขาบท5ประการนี้ คฤหัสถ์เป็นผู้ได้ธรรมเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน อันมีในจิตยิ่ง4ประการ ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยาก ได้โดยไม่ลำบาก อะไรบ้าง คือ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ 1. เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพียรพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค นี้เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน อันมีในจิตยิ่งประการที่หนึ่ง อันอริยสาวกนั้นได้ถึงแล้ว เพื่อความหมดจดแห่งจิตที่ยังไม่หมดจด เพื่อความผ่องแผ้วแห่งจิตที่ยังไม่ผ่องแผ้ว 2. เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรมว่า พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน นี้เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันอันมีในจิตยิ่งประการที่สอง อันอริยสาวกนั้นได้ถึงแล้วเพื่อความหมดจดแห่งจิตที่ยังไม่หมดจด เพื่อความผ่องแผ้วแห่งจิตที่ยังไม่ผ่องแผ้ว 3. เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติถูกทางปฏิบัติสมควร ได้แก่อริยบุคคลสี่คู่คือ8บุคคล พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคนี้เป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวายควรแก่ของต้อนรับควรแก่ทักษิณาควรแก่การทำอัญชลีเป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก นี้เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันอันมีในจิตยิ่งประการที่สาม อันอริยสาวกนั้นได้ถึงแล้วเพื่อความหมดจดแห่งจิตที่ยังไม่หมดจด เพื่อความผ่องแผ้วแห่งจิตที่ยังไม่ผ่องแผ้ว 4. เป็นผู้ประกอบด้วยศีลที่พระอริยะใคร่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทยท่านผู้รู้สรรเสริญไม่ถูกตัณหาและทิฏฐิครอบงำเป็นไปเพื่อสมาธิ นี้เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันอันมีในจิตยิ่งประการที่สี่ อันอริยสาวกนั้นได้ถึงแล้วเพื่อความหมดจดแห่งจิตที่ยังไม่หมดจด เพื่อความผ่องแผ้วแห่งจิตที่ยังไม่ผ่องแผ้ว คฤหัสถ์ผู้ได้ทำเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันอันมีในจิตยิ่งสี่ประการนี้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบาก สารีบุตรพวกเธอพึงรู้จักคฤหัสถ์คนใดคนหนึ่งผู้นุ่งห่มผ้าขาวมีการงานสำรวมดีในสิกขาบท5ประการและเป็นผู้ได้ทำเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันอันมีในจิตยิ่งสี่ประการนี้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบาก และคฤหัสถ์นั้นเมื่อหวังอยู่ก็พึงพยากรณ์ตนด้วยตนเองได้ว่า เราเป็นผู้มีนรกสิ้นแล้วมีกำเนิดสัตว์เดรัจฉานสิ้นแล้ว มีเปตวิสัยสิ้นแล้วมีอบายสิ้นแล้วมีทุคติสิ้นแล้วและมีวินิบาตสิ้นแล้วเป็นโสดาบันไม่มีทางตกต่ำมีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้า บัณฑิตเห็นภัยในนรกแล้วพึงเว้นบาปเสีย สมาทานอริยธรรมแล้วพึงเว้นบาปเสีย ก็ในเมื่อมีความพยายามอยู่ไม่พึงเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายไม่พึงกล่าวเท็จทั้งที่รู้ไม่พึงหยิบฉวยสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ พึงยินดีภริยาของตนไม่พึงยินดีภริยาผู้อื่น ไม่พึงดื่มสุราเมรัยเครื่องยังจิตให้หลงไหล พึงระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพึงตรึกถึงพระธรรม พึงเจริญจิตอันปราศจากพยาบาทเพื่อเกื้อกูลแก่เทวโลก ทักษิณาที่ผู้ต้องการบุญแสวงหาบุญอยู่ให้แล้วในสัตบุรุษเป็นอันดับแรก ในเมื่อไทยธรรมมีอยู่พร้อมย่อมมีผลไพบูลย์ สารีบุตรเราจักบอกสัตบุรุษให้จงฟังคำของเรา โคผู้ที่ฝึกแล้วเป็นโคใช้งานที่สมบูรณ์ด้วยกำลังมีเชาดีและเป็นสัตว์ที่ซื่อตรง จะเกิดในสีสันใดๆคือสีดำสีขาวสีแดงสีเขียวสีด่างสีตามธรรมชาติของตนสีเหมือนโคธรรมดาหรือสีเหมือนนกพิราบก็ตาม ชนทั้งหลายเทียมมันเข้าในแอกไม่คำนึงถึงสีสันของมันฉันใด ผู้ที่ฝึกตนดีแล้วมีความประพฤติดีงามตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลพูดคำสัตย์มีใจประกอบด้วยหิริก็ฉันนั้นเหมือนกัน จะเกิดในหมู่มนุษยชาติใดๆคือกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรคนจัณฑาลและคนเทขยะก็ตาม ก็ละความเกิดและความตายได้ มีพรหมจรรย์บริบูรณ์ปลงภาระได้แล้วไม่ประกอบด้วยกิเลสทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วไม่มีอาสวะ รู้จบธรรมทุกอย่างดับสนิทเพราะไม่ถือมั่น ในเขตที่ปราศจากธุลีเช่นนั้นแล ทักษิณาย่อมมีผลมาก คนพาลไม่รู้แจ้งไม่มีปัญญาไม่ได้สดับรับฟัง ย่อมไม่ทานภายนอกไม่เข้าไปหาสัตบุรุษ ส่วนเหล่าชนผู้มีศรัทธาอย่างลงตั้งมั่นในพระสุคต ย่อมเข้าไปหาสัตบุรุษผู้มีปัญญาที่เขายกย่องกันว่าเป็นนักปราชญ์ ท่านเหล่านั้นผู้เป็นบัณฑิตย่อมไปสู่เทวโลกหรือไม่ก็เกิดในตระกูลดีในโลกนี้ และบรรลุนิพพานได้โดยลำดับ คิหิสูตรที่9จบ